วันที่เราเจอกับผลการตัดสินที่ไม่ได้ดั่งใจ วันที่เรารู้สึกว่ากติกาไม่เข้าข้างเราหรือเกิดความอยุติธรรม
สิ่งแรกที่ผมคิดเลยเวลาผลการแข่งขันมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราต้องการนะ เราต้องยอมรับความจริงให้ได้ครับเราต้องรู้จักการมีน้ำใจเป็นนักกีฬา
ความที่เราเนี่ยมีวิชาหมัดมวยติดตัวในเรื่องของการต่อสู้
ครับ ครับ ครับผม
ดังนั้นความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นในสังคมจริงๆจะไม่มีทางเกิดขึ้นออกจากตัวเราแน่นอนยกเว้นบนเวทีเท่านั้น
ฮะ จิตใต้สำนึกของผมการเป็นนักกีฬาต่อสู้ครับเพราะว่าเราเป็นมวยเรารู้จักทักษะการต่อยหมัดการออกหมัดการหลบหลีก ถ้าเกิดเราทำตัวเป็นอันธพาลอย่างเงี้ยถ้ามีเรื่องเวลาผมว่ามันไม่เหมาะสมกับการเป็นนักกีฬาอย่างนั้นคุณเลิกดีกว่าแล้วคุณก็ไปทำตัวแบบนั้นจะมีคนมาด่ามาว่าจะมา ทำร้ายผมผมก็จะไม่ตอบโต้เขาเลือกที่จะเดินหนีดีกว่าเพราะว่าถ้าผมทำอะไรเขาไปยังไงเขาก็สู้ผมไม่ได้ นอกจากเขามีปืน
ธงชาติไทยที่หน้าอกเสื้อเนี่ยมันค้ำคอ
ใช่ มันจะนึกถึงตลอดครับว่าเราเป็นบุคคลสาธารณะเราเป็นนักกีฬาที่คนไทยให้ กำลังใจคนไทย คอยเชียร์เราอยู่แล้วถ้าเราทำตัวแบบนั้นมาเนี่ยเขาควรจะเสียใจมากที่เขาให้กำลังใจเราที่เขาคอย สนับสนุนเราอย่างเงี้ยครับ
ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ
ชีวิตนี้ดูสมบูรณ์แบบมากมาร้องเพลงได้เปิดฟลอร์นี่
น่าจะเป็นเรื่องเป็นราวครั้งแรกผมไม่เคยร้องเพลงแบบตามที่อื่นเลยเต็มที่ก็งานเลี้ยงสังสรรค์ของสมาคมแล้วก็คนที่ฟังก็นักมวยเหมือนกัน ขอบคุณมูลนิธิซีเกมส์ครับที่จัดงานกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับก็อยากจะให้มีต่อไปเรื่อยๆนะผมอยากจะขอบคุณผู้ใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ ก็ดีใจครับที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเป็นนักกีฬาทีมชาติเคยสร้างความสุขให้กับคนไทย ก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจกับตัวเองครับที่ ยืนหยัดอยู่บนเส้นทางการเป็นนักกีฬาทีมชาติถึง 16 ปีเพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีครับมวยเป็นกีฬาปะทะกีฬาต่อสู้ถ้าเราไม่มีจิตใจที่เข้มแข็งไม่มีจิตใจที่มุ่งมั่นเนี่ยก็คงไม่มีผมในวันนี้